อาจารย์แบบพอจะเล่าถึงหนังสือเดี๋ยวต้องหันให้ถูกทางหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหมฮะ
อันนี้เอาขึ้นเอาหน้าปกขึ้นไว้ฮะ
อ๋อ
<laughs> อืม
อ่านเนื้อในระบอบถนอมนะครับ
ครับผม
ครับ
จะเข้าใจเนื้อในระบอบประยุทธ์
โอ้โห
อ่านเนื้อในระบอบถนอมจะเข้าใจระบอบประยุทธ์
คือ เราคิดว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องอดีตเมื่อ50 ปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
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 แต่อ่านไปอ่านมาเนี่ยอาจจะนึกถึงยุคของประยุทธ์เลยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้
ใช่
อืม
เพราะว่ามันคือระบอบทหารไง
คือ
ไม่มูฟใดก็มูฟหนึ่ง
เผลอๆมองเป็นเหมือนแบบ playbook เดียวกัน
โอ้ยต้นแบบ
อืม
ต้นแบบ
มาตรา17ของจอมพลสฤษดิ์คืออะไร
ม 44
เออ
คือพ่อของพ่อของพ่อม44แค่นั้นเองค่านิยม12ประการเขาสร้างค่านิยมแล้ว
อืม ว้ายตายแล้ว
คือพูดง่ายพวกนี้ก็ไม่เคยท่องหรอกนะแต่เอา
อืม
<laughs>
มาให้พวกคุณท่องนะแล้วพวกนี้ก็จากไป
อา
อืม
อาจารย์ทักเฉลิมติรณะก็เขียนหนังสือเรื่อง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะ
ครับ
ระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ
อา
อืม
ผมก็เหมือนภาคต่อของอาจารย์ทักเนี่ย
อาอา
ครับ
ว่าแล้วถนอมเป็นยังไงนะ
อืม
จอมพลสฤษดิ์พอตายจอมพลสฤษดิ์ถูกทำลาย
อืม
ทางด้านชื่อเสียงเกียรติยศ
ครับ
คือเรื่องของการคอร์รัปชัน
ครับ
อืม
ถูกยึดทรัพย์มา600ล้าน เรื่องของเมียน้อยนะก็มีคนที่ชอบจอมพลสฤษดิ์ก็บอกว่าทำไมรัฐบาลใหม่ถึงให้มีการขุดค้นเรื่องเมียน้อยรัฐบาลใหม่ซึ่งเคยเป็นลูกน้องจอมพลสฤษดิ์เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็บอกว่าก็มันเป็นข่าวใช่ไหมล่ะ
ที่มันเกิดขึ้นน่ะอืมอืม
ที่มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมก็ขุดค้นไปดิ
ครับ
การขุดค้นนั้นมีความหมายว่าคือการทำลายภาพลักษณ์
อ
อื
ใช่ไหมื
ม
ม
สิ่งที่ดูเหมือนสูงสุดนะที่เราถูกเล่าขานเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่ความจริง
อืม ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเมื่อทำลายเสร็จก็จะต้องสร้างจอมพลถนอมจะสร้างยังไงของตนเองอันนี้ไปซื้อแล้วกันนะ
อา ครับ ได้โอ้โฮโอ้โฮ
และราคามันไม่เยอะ
เออ
เอารูปขึ้นแล้วเอารูปนี่ขึ้นเร็วขึ้นต้องไปซื้อไปซื้อนี่นะฮะ
เอารูปขึ้นมาใหม่